เอา ไม่ใส่ปู้ทำไมดังอ่ะ เอาละอ่าอ๋อ โอ้สีสันนี่บาดใจเลย มีรถสิบล้อมาติดตั้งเทอร์โบครับ หลังจากที่ไม่ได้มีมานานมาก เพราะสถานการณ์โควิดนะครับ ฮัลโหลฮัลโหล everybody <laughs> สวัสดีครับทุกๆคน everybody พอดีเจ้าของไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตั้งใหม่ครับ
ติดตั้งใหม่เหรอมันไม่ไม่มีโบหรือว่าไง ไม่มีโบ รุ่นนี้ไม่มีโบครับเดี๋ยวผมขอชมก่อนนะครับ นี่เขา เขาออกมาแล้วครับ มีช่างเก่ง ช่างหนอม และใครระดมคนเต็มเลยวันนี้โอ้โห เต็มที่เลยครับชุดใหญ่ใช่ไหมเนี่ย ตาเต้ ชุดใหญ่จัดเต็มเลย
ใช่ทำท่อเอสด้วยหมอ
แล้ว มีอินเตอร์คูลเลอร์ครับ อ่า อันนี้ช่างเบนซ์ครับกับซอมิวครับ <laughs> งานล้นมือครับซอมิวกับช่างเบนซ์เนี่ยไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน อ่า วันนี้เหรอจะ พอพอพอดี พอดีน้ำมันน้ำมันหมดนะคุณจะมาได้นะ โอเคนี่เป็น อีซูซุ กี่แรงไม่รู้ อีซูซุมาจากโคราช เอา เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอชมก่อน ขอชมเทอร์โบก่อนว่าโอ้ทำไมมันสีแดงนี่เจ้าของต้องการสีแดงงี้เหรอ
ขอทำมาอยู่นะ
เหรอ Holset hx
ห้าสิบ
ห้าสิบโครงหลังเบอร์อะไร
นั่นนั่นนั่นเบอร์อยู่นั่นเบอร์อยู่นั่นเหรอ
สิบเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบใช่ไหม
คนหนึ่งบอกเจ็ดคนหนึ่งบอกหก
อ่ะตามสบายครับอาจารย์
เนี่ยก็ดูดิเลขอะไรเนี่ย
เอานี่ใส่ไปนี่คือใส่อย่างเดียว
อ๋อนึกนึกว่าหมอถามเบอร์โทร
ไม่ใช่ไม่ใช่เบอร์โทรเบอร์โครงหลังครับ สองร้อยสี่สิบแรง
สองสี่สองสี่
Isuzu สองร้อยสี่สิบแรงครับเดิมๆไม่มีเทอร์โบอ่ะ
แบบยะ
อ่าทีนี้ก็ ติดชุดใหญ่เลยครับเทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์เกจแยก แล้วก็ฝั่งไอดีนี่ก็ เดินท่อเลสนะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ
เดี๋ยวดูถ้อยเสียด้วย
เดินยาวไปนู่นน่ะท่อไอเสียด้วยเหรอ
ออกแค่ตรงนี้ไง
อ๋ออ๋อเอาเสียงปู้ได้ป่ะ
ออกไปทำตัวเอสอะ ไม่โป้
ไม่ปู้นะครับ
เอาแค่เอาแค่ท่อสวยๆงาม
อ๋อเอาแค่สวยงามนะครับ มาจากโคราช จากโคราช ถามช่างเปอร์ดีกว่าเมื่อกี้เขาตอบผมไม่ค่อยตรงกันเลย
ทำไมอะ
ตกลงเขาเป็น Holset เอช เอ็กซ์ อะไร
hx ห้าสิบครับ
Holset hx ห้าสิบ โครงหลัง
โครงหลังเบอร์เจ็ดสิบครับ
โครงหลังเบอร์เจ็ดเจ็ดสิบนะครับโครงซิ่งแล้วเนี่ยอะไรนะ
ส่งของหมอ
เอา <laughs> ไม่เกี่ยวคันนี้ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกัน
ผมว่าแล้วมันเขาเล็กจังวะ
<laughs> มังกรมังกร
อันนี้ส่งของ นะ
มังกรคอสูง
มังกรคอสูงนะครับเป็นเขาเขาหล่อรุ่นพิเศษครับ
รุ่นรุ่นพิเศษรุ่นใหม่ ดูนี่สูงปี๊ดเลย
จัดไปเลย หลายรูมาก
สิบสองโล รองรับทุกเทอร์โบ
รองรับทุกเทอร์โบครับเขาหล่อครับ
มันมันเป็นรุ่นนี้เป็นคอสูง นะหมอ
อืมเป็นคอสูงคือยกขึ้นมา
สูง หลบคอมแอร์
หลบคอมแอร์ครับรุ่นนี้
ครับออกออกแบบมาพิเศษรุ่นนี้มังกรชอบมีปัญหากันเลย
ออกแบบมาพิเศษ
ทำขึ้นมาใหม่เลย
เออ
รุ่นใหม่รุ่นใหม่
ออกแบบใหม่เลยฮะ
ยกสูงพ้นคอมแอร์
ยกสูงครับ อ่า
ใส่เทอร์โบได้ทุกรุ่น
ครับ อันนี้
เอาไงคันนี้
อันนี้ก็คือ Holset hx ห้าสิบ
เครื่องสองสี่ศูนย์
เครื่องสองสี่ศูนย์พี่เข้ามาจากโคราช
หก S D
หกอะไรนะ
หก S S D
หก
หก S ตัว S อะ
S
D
D หก S D ไม่เคยได้ยินเลย
สองสี่อะ
แล้วเนี่ยเขามันเราจะเปลี่ยนใหม่ยังไง
โอ้หมอจะใส่หมดแล้ว
ไม่คือเอาเขาเราใช่ไหม
เขาอันนี้เขาเดิมเขา
อ๋อนี่เขาเดิม อันนี้เขาเดิมครับ แล้วใส่เขาใหม่ไป เอาละผมก็ลืมดู อันนี้เอาเขาเดิมเอ้ยเขาเดิมเอาออกไปใส่เขาใหม่เข้าไปแทนครับ
เปลี่ยนแล้วใส่ ใส่เขาใส่เทอร์โบอะไรเรียบร้อยหมดแล้ว
เออมา
ตั้งไว้เกียร์แยก
ตั้งเวทเกตแยกไปเลย
ครับโฮเทอร์โบก็โฮเซต
สิบห้าปอนด์ เทอร์โบ Holset เอชห้าสิบโครงหลังเบอร์
เอสเอ็กห้าสิบ
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบ
ใช้เวลาอีกประมาณ
เขา แต่งเครื่องมาสวยเลยหมอ
โหนี่เครื่องแบบก็เขาแต่งมันดีนะ
สีสันเนี่ย
สีสันเนี่ยโหบาดใจนะ
<laughs> เนียนกิ๊บเลย
สีสันดีมาก
เออเทอร์โบเทอร์โบเลยแต่งเขาแต่งสีมาให้
อ่า อีกกี่ชั่วโมงเสร็จสามชั่วโมงเสร็จไหม
เสร็จครับ
ประมาณบ่ายสามโมง
ประมาณนั้น
ความจริงคือห้าโมงเย็น
<laughs> หมอก็พูดไป
<laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูนะครับ
แต่คันคันนี้อาจจะช้าหน่อยเพราะมีท่อเสียด้วย
เออมันมี
ท่อท่อเสียเก่าถอดทิ้ง
นู่นเหรอเดินลงไปข้างล่างเหรอ
เดินเดินใหม่ทั้งเส้นเลยเดิน
เดินใหม่ทั้งเส้นเลยเหรอ
เดินท่อเอส
พี่เอาเสียงปู้ได้ไหมเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา
อ๋อไม่ใช่วัยรุ่นไหม
เนี่ยท่อท่อเก่าอยู่ไหนเห็นไหมหมอ
เออ เออ โอ้นี่ครับท่อเสีย ท่อเสียเก่าครับโละทิ้งไปเลยครับ อ่า นี่จะเดินท่อเสียใหม่ เดินเป็นท่อเลสเลยใช่ไหม เดินท่อเสียใหม่เป็นท่อเลสเลยครับนี่เตรียมอุปกรณ์
ไม่เอาหอนเอาสวยเฉยๆ
เอาสวยไม่เอาหอนครับ วันนี้ระดมช่างฝีมือดีครับ มีอาจารย์โลเนี่ยแล้วก็อาจารย์หนอมครับสองคนนี้เขาสุดยอดฝีมือ ประจำร้านนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะครับโอเคหลังจากผ่านไปน่าจะประมาณ ห้าหกชั่วโมงแล้วครับ ในที่สุดครับติดตั้งเทอร์โบสิบล้อ Isuzu สองร้อยสี่สิบแรงก็เสร็จลงนะครับ พร้อมกับสายฝนโปรยปลายเลยครับเนี่ย เดี๋ยวจะขอชมหน่อยครับ เป็นไงเจ้าของ โอเคไหม
โอเคครับ
พอใจไหม ได้
ชอบใจครับเสียงเพราะมากเลยครับ
เหรอผมยังไม่ทันได้ฟังเลยเดี๋ยวขอชมหน่อยนะขอชมหน่อยครับ อ่านี่ฮะ ทักเป้โอเคเรียบร้อยดี
เสร็จตั้งนานแล้วหมอไปไหนมา
นอนรออยู่เนี่ย
ลูกค้าเขาจะหนีกลับบ้านน่ะบอกให้รอหมอก่อนรอก่อน
เอา รอก่อนดิเออโอ้โห เดินท่อเลนครับ โอ้เดินท่อเลสสวยงามมาก
ใส่ข้ออ่อนใส่อะไรเรียบร้อยเลย
เออแล้วผมก็แล้วผมก็ดูเทอร์โบไม่ได้ <laughs> เนี่ยเทอร์โบ Holset hx ห้าสิบโครงหลังเจ็ดสิบครับ อ่า ก็ โหบรรยากาศมันยังไงวะเนี่ย บรรดานายช่างทั้งหลายแหละ
เดี๋ยวเขาหา
หลบฝนกันนะ
ไม่สบายไปหาหมอแล้วเขาหาไป
เออ <laughs> เดี๋ยวจะกลับแล้วครับ จะกลับท่ามกลางสายฝนแล้วฮะ กลับมาไม่ทันพอดี เขาไปเอาปู้ก็เลยไม่รู้จะโชว์อะไรนะ
ดัง ไม่ได้ใส่แต่ดังอยู่
ฮะ เหรอ
ดังดัง
เดี๋ยว เฮ้ยขอขอเบิ้ลสักหน่อยขอเบิ้ลสักสี่ห้าที แล้วเจ้าของเบิ้ลให้ผมฟังหน่อยว่าเสียงจะหนักแน่นเลยเหรอ โอ้ เอา ไม่ใส่ปู้ทำไมดังอ่ะ
ท่อมันได้ครับ
โอ้เหรอ โอ้ขนาด เหรอ ขนาดไม่ใส่ครับขนาดไม่ใส่ยังดังปู้เลยครับ ไม่ใส่ยังดังเลยคิดดูแล้วกัน ไม่ใส่ท่อปู้ยังยังยังหอนนิดๆเลยฮะ อ่ายกได้ยกได้ป่ะขอชมหน่อยไหม ขอชมหน่อยดีกว่านะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ไหนๆก็จะไปขอดูว่าการติดตั้งที่สวยงามเปล่า อ่าโอ้ โอ้สีสันนี่บาดใจเหลือเกิน Holset hx ห้าสิบ โครงหลังเจ็ดสิบครับ เป็นเกณฑ์แยก สีสันนี่แม่งบาดใจ บาดใจมากเดินท่อเลดอินเตอร์ครับ ชุดใหญ่ครับชุดนี้อินเตอร์ครับ ฝั่งนั้นก็เลดเลย ฝั่งท่อไอดีก็เลด อ่ะโอเคพอใจแล้วพอใจแล้วโอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กลับแล้วครับกลับแล้วครับ โอเคโชคดีนะครับโชคดีครับ
ครับผมครับจะได้โทรหาป๋าเลย
อ่ะ เดี๋ยวจะกลับแล้วครับป้ายโคราชกลับโคราชเลยป่ะเนี่ย
อ๋อมาจากแถวเมืองกาญราชบุรีฮะ
อ๋อแล้วเขามาพักที่นี่
แต่ท่าท่าเรือมั้ง
อ๋อโอเคโอเค คิดว่ามาจากโคราช ไป ไปแล้วครับ กำลังพอดีนะ ตอนแค่นี้ไม่ไม่น่ารำคาญอะไร
ไม่ไม่ได้ใส่คอแต่ว่ายัดยัดท่อ
อ๋อ
ทำทำท่อเล็กอมท่อใหญ่เอา
อ๋อแค่นี้ก็หอนได้ไหม
ถ้าถ้าถ้าใส่ กลวยนี่ดังแรงกว่านี้เยอะ
อ๋ออ่ะโอเครู้รู้
แต่ว่าเอาแค่นิดๆหน่อยๆพอ
อ่า
แต่ว่ากลัวชาวบ้านรำคาญ
อ่ะ ครับครับ